สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของการปรับสีต่างๆ บนหน้าจอของ iPhone สำหรับใครที่อาจจะใช้ iPhone แล้วสีเพี้ยนตรงไหนบ้างที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีหน้าจอ iPhone ได้ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนสีหน้าจอ iPhone ทั้งหมดเลยนะครับว่าเปลี่ยนตรงไหนได้บ้างเผื่อเวลาใครมีปัญหาแล้วเนี่ยจะได้ไปตามแก้ปัญหาจากจุดต่างๆ ที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่เบสิกทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนสีหน้าจอแบบปกติเนี่ยมันตั้งค่าตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็ให้ไปที่เมนูการตั้งค่า จากนั้นให้เลือกจอภาพและความสว่าง อันนี้จะเป็นการตั้งค่าทั่วๆไปนะครับที่ทำให้หน้าจอ iPhone เปลี่ยนสีได้ อย่างแรกเลยก็คือรูปแบบการแสดงผลจะมีอยู่ 2 ส่วนใหญ่ๆด้วยกันก็คือแบบสว่างและแบบมืด ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Dark Mode กับแบบสว่างนะฮะ อันนี้ก็คือจะทำให้พื้นหลังต่างๆ เป็นสีดำกับสีสว่าง แล้วแต่เราจะเลือก อันนี้เป็นการตั้งค่าพื้นฐานทั่วๆไปนะฮะ อย่างที่ 2 ก็คือโหมด True Tone โหมด True Tone จะเป็นการทำให้ iPhone ของเราเนี่ยมีสีที่อุ่นขึ้น หน้าจอมันก็จะเหลืองๆหน่อยนะฮะ ถ้าใครอยากจะถนอมสายตาก็เปิดโหมด True Tone นะฮะ มันก็จะเหลืองนิดนึงนะฮะ แต่อันนี้มันจะท้อนหน้าจอนะฮะ มันจะไม่เห็นเป็นสีเหลือง แต่ว่าถ้าเป็นหน้าจอจริงๆที่เราเห็นเนี่ย มันจะสีมันจะอุ่นๆขึ้นนะ คือมันจะเป็นสีเหลืองนะฮะ จะคล้ายๆกับตัวนี้ครับที่เขียนว่า Night Shift นะฮะสีก็จะคล้ายๆกับ True Tone เหมือนกันแต่ Night Shift เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่ากำหนดตามช่วงเวลานะฮะว่าอาจจะมีช่วงเวลาไหนที่เราจะอยากจะตั้งให้มันมีสีอุ่นขึ้นในตามช่วงเวลาไหน อันนี้คือรูปแบบการตั้งค่าปกติที่ทำให้มันเปลี่ยนสีได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้หน้าจอเปลี่ยนสีได้จะอยู่ในส่วนของตัวช่วยการเข้าถึงนะฮะและที่เมนูจอภาพและขนาดข้อความตรงนี้มันจะมีอยู่หลายส่วนนะที่ทำให้ iPhone เปลี่ยนสีได้ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการเพิ่มความต่างของระดับสีนะ อันนี้คือมันจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆคือจะเน้นสีเมนูเน้นสีปุ่มนะครับให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับว่ามันจะเน้นขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่ามันก็จะไม่ต่างมาก อีกแบบก็คือการกลับสีแบบอัจฉริยะ การกลับสีก็เหมือนกับว่าเราย้อนกลับสีให้มันเหมือนกับจากขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวอะไรประมาณแบบนี้นะฮะคือถ้าเป็นแบบอัจฉริยะเนี่ยมันจะมีการปรับโทนสีค่อนข้างที่จะเหมือนปกติ แล้วก็อีกอย่างก็คือการกลับสีแบบคลาสสิกนะฮะก็คือแบบตัวนี้มันก็จะสีแบบแปลกๆหน่อยเหมือนต้นคลิปที่ผมให้ดูนะฮะก็คือการกลับสีตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับหน้าจอมันจะดูแปลกๆหน่อยก็คือสีทุกอย่างมันจะถูกกลับด้านนะฮะอันนี้คือวิธีการทำให้หน้าจอมันเปลี่ยนสี อีกอย่างก็คือโหมดฟิลเตอร์นะผมลืมดูนะฮะมันจะมีฟิลเตอร์อีกอันหนึ่ง ฟิลเตอร์นี้มันก็จะคล้ายๆกับปรับหน้าจอให้เป็นสีขาวดำหรือเปล่านะครับโทนสีเขียวไหมโทนอะไรประมาณแบบนี้ไหมมันจะมีการปรับฟิลเตอร์เหมือนกันเราใช้ฟิลเตอร์กล้องถ่ายรูปอะครับมันจะมีแบบขาวดำเน้นสีใดสีหนึ่งโดยเฉพาะนะฮะคุณสามารถจะปรับตรงนี้ได้เหมือนกันอันนี้คือเรื่องของฟิลเตอร์นะฮะสำหรับใครที่ใช้เมนูของ Control Center นะครับที่เรียกตัวช่วยการเข้าถึงมาตรงนี้นะครับคุณสามารถที่จะตั้งค่าได้ในส่วนของการเข้าถึงเหมือนกันนะครับปุ่มลัดการช่วยเหลือการเข้าถึง ตรงนี้คุณสามารถจะเลือกได้นะครับว่าปุ่มลัดมีตัวเลือกอะไรบ้าง เวลาเราเรียก Control Center ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเรากดค้างนะฮะตรงนี้ผมตั้งไว้2อันก็คือฟิลเตอร์สีกับโหมดกลับด้านถูกไหมฮะคือคุณสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้เหมือนกันว่าคุณต้องการที่จะให้มีตัวช่วยการเข้าถึงอะไร เวลาคุณเรียก Control Center ขึ้นมาแล้วกดค้างที่ตัวช่วยการเข้าถึงนะฮะอยากให้มีเมนูอะไรขึ้นมา ก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะบางทีเวลาเราตั้งค่าเนี่ยอาจจะเผลอไปกดโดนทำให้สีหน้าจอ iPhone มันเพี้ยน อันนี้น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนสี iPhone ถ้าใครมีปัญหาว่า iPhone แสดงสีแปลกๆ สีเพี้ยนๆเนี่ย คุณมาลองดูการตั้งค่าต่างๆ ตามที่ผมบอกนะฮะ แล้วก็ไปลองดูว่าเปิดอะไรไว้ตรงไหนหรือเปล่า ให้ลองไปปิดดูนะครับ อันนี้คือทั้งหมดแล้วสำหรับการที่ทำให้ iPhone เปลี่ยนสี ถ้านอกเหนือกว่านี้แต่ว่าสียังเพี้ยนอยู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าจอการแสดงผลของคุณก็ได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ใครที่ติดปัญหา หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบ ก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ